สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club สาเหตุที่ Jack Grealish หายไปจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่พบกับนิวคาสเซิล Jack Grealish หลุดออกจากรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและสำรองในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คด้วยอาการบาดเจ็บ เคลวิน ฟิลิปและโคล พาลเมอร์ต่างนั่งสำรอง รูเบน ดีอาร์สถูกพักให้เป็นตัวสำรอง โดยกัวดิโอลาเลือกใช้งานจอห์นสโตนร่วมมือกับนาธานอาเก้ในตำแหน่งปราการหลัง แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยินดีที่จะได้เห็นบาร์นาโดซิลบาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกของฤดูกาล อย่างไรก็ตามหลังจากลงเล่นในเกมลีกนัดแรกของซิตี้ Jack Grealish ได้หายไปจากเกมที่พบกับนิวคาสเซิล เนื่องจาก Jack Grealish ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับบอร์นมัธ จึงทำให้นัดนี้ Jack Grealish ต้องพลาดโอกาสการลงสนาม กัวดิโอลาเลือกใช้งานแบร์นาโดซิลบาและฟิลโฟเดนเป็นแนวรุก เป๊ป กัวดิโอลาได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ก่อนเกมว่ากรีลิชทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อในเกมที่แล้วกับบอร์นมัธในนาทีสุดท้าย เราโชคดีที่ Jack Grealish บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนัก เขารู้สึกดีขึ้นแต่ยังไม่พร้อมสำหรับวันนี้ กัวดิโอลาได้ให้รางวัล Jack Grealish สำหรับการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาในช่วงพรีซีซั่น โดยได้ลงเป็นตัวจริงในเกมประเดิมสนามที่พบกับเวสต์แฮม คงต้องรอดูกันต่อไปว่า Jack Grealish จะสามารถฟื้นตัวทันเวลาที่จะลงแข่งกับบาร์เซโลนาในสัปดาห์หน้าหรือไม่ หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลแรกอย่างมีกำลังใจในแมนเชสเตอร์ กรีลิชจะกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นฤดูกาลแรกที่คว้าแชมป์ลีก นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมในแมตช์นี้ไม่มีชื่อของ Jack Grealish ลงเป็นตัวสำรองหรือตัวจริงนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจึงทำให้ไม่พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดนี้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ